สวัสดีค่ะ สวัสดีกันช่วงกลางวันของวันเสาร์นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ที่ดินที่บ้านเพนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นจะเป็นโปรเจกต์ใหม่หรือเป็นอีกแปลงใหม่ โครงการใหม่ของเรานะคะ ที่เราทำขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่เราจะเริ่มปรับที่ดินนะคะ ปรับที่ดินในที่นี้ก็คือถมให้สวยนะคะ แล้วก็ ปรับแต่งให้ให้ดูดีนะคะ ก่อนที่เราจะ วัดระยะแล้วก็ทำเป็นรูปแปลงทำเป็นขนาดแปลงนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่เราจะจะมาคุยกันนะคะ ให้ให้ทุกคนได้รับทราบนะคะว่าหลักๆแล้วเพจนี้นะคะ ถือว่าเป็นเพจที่ทำที่ดินขายนะคะ ก็คือซื้อที่ดินมาแบ่งขาย คืองานหลักของเราเนี่ยคือเอาที่ดินมาแบ่งขาย อาจจะแบบว่าเป็นแปลงเล็กแปลงใหญ่ประมาณนี้ค่ะ คือเป็นหน้าที่หลักเป็นงานหลักของเราที่เราชอบนะคะ แต่ว่างานเสริมก็คือรับขายที่ดินด้วย รับขายบ้านด้วยค่ะ ถ้าเกิดมีลูกค้าท่านไหน หรือว่าเป็นคนรู้จัก ท่านไหนที่ฝากเราขายเราก็ยินดีค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่บ้านที่เราขายหรือว่าที่ดินที่เราขายเป็นเป็นเป็นแปลงใหญ่ๆค่ะ จะเป็นแปลงที่เรารู้จักเจ้าของ เป็นแปลงที่เราได้ไปดู อุ้ยขอโทษทีค่ะ เป็นแปลงที่เราได้ไปดูพื้นที่จริง แล้วก็ได้ไปเห็นพื้นที่จริง ไปสำรวจพื้นที่จริงก่อนที่เราจะมาโปรโมทนะคะ เราก็จะโปรโมทเฉพาะ แปลงที่เราได้คุ้นเคยกับเจ้าของ เราได้ สามารถเจรจากับเจ้าของได้เองประมาณนั้นนะคะ เราก็จะสะดวกใจมากกว่า แล้วก็เวลาที่ลูกค้ามาเจอเราอะค่ะ เราก็จะได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องไปกับลูกค้าไปเลยนะคะ หรือบางทีนัดให้ลูกค้ากับเจ้าของไปคุยกันเองประมาณนี้ค่ะ นี่คือเป็นแปลงที่เราฝากขาย แต่ถ้าเป็นแปลงที่เราซื้อมาแล้วก็มาแบ่งขายอะค่ะ เราก็เราก็จะมาดูเองมาคุมเองตั้งแต่ตอนต้นนะคะ คราวนี้จากในหัวข้อนะคะว่า ทำไมถึงเลือกซื้อ ทำไมถึงเลือกงานที่เป็นซื้อที่ดินมาแบ่งขายนะคะ หลักๆแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนได้รับทราบว่าการที่เราทำที่ดินแบ่งขายค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของงานอสังหาถูกไหมคะ จุดเริ่มต้นในที่นี้หมายถึงว่างานของตัวเองนะคะ เพราะว่าการที่จริงๆเป้าหมายก็อยากใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าเพียงแต่เรายังประสบการณ์ไม่เพียงพอ เราก็เลยต้องเรียนรู้พื้นฐานไปก่อนในการซื้อที่ดินในการเลือกที่ดินในการพัฒนาที่ดินประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยพยายามที่จะเก็บประสบการณ์ในเรื่องของการดูที่ดินให้ดีเพียงพอก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มงานใหญ่มากกว่านี้นะคะ จึงทำให้เป็นจุดประสงค์แรกของการที่เลือกการซื้อที่ดินมาแบ่งขายนะคะ อีกอีกจุดประสงค์หนึ่งของตัวเองอะค่ะที่ที่เลือกงานนี้ก่อน ก็คือว่าเวลาที่เราเลือกที่ดินมาแบ่งขายเนี่ย เราจะเห็นลูกค้าที่หลากหลายคำว่าลูกค้าหลากหลายหมายความว่า ลูกค้าที่มาซื้อที่ดินจากเราอะค่ะ จะมีทั้งคนที่ซื้อที่ดินเก็บ มีทั้งคนซื้อที่ดินไปทำบ้าน แล้วก็มีทั้งคนที่ที่เป็นนายหน้าเอง เราไปเสนอให้กับนายทุน หรือบางทีจะเป็นนายทุนเองมาซื้อที่ดินเพื่อจะทำเป็นโครงการแบบนี้ค่ะ เราก็เลยมองว่าเราสามารถเห็นมุมมองของลูกค้าหลาย ๆ แบบ เห็นมุมมองของความต้องการของลูกค้าหลาย ๆ แบบ เราก็จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์สำหรับตัวเราเองด้วย เผื่อว่าเราจะค่อยๆเติบโตไปในสายงานนี้ในอนาคตประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบโอเค ก็เลยชอบงานที่จะซื้อที่ดินมาแบ่งขายนะคะ แล้วมากไปกว่านั้นวัตถุประสงค์ที่สามที่หนูชอบมากเลยก็คือว่า เราอยากจะให้ทุกคนเก็บสะสมที่ดิน เหมือนที่ทุกคนเคยเก็บสะสมทองประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าโอเคละค่ะ ทองก็เป็นส่วนหนึ่งอะนะคะ ที่ทำให้เราสร้างมูลค่า ระยะยาว ซึ่งที่ดินก็เช่นกันค่ะ ก็เป็นตัวที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้ระยะยาวให้กับตัวเราเองด้วย ลองนึกดูนะคะว่าระหว่างเราเก็บสะสมทองกับเก็บสะสมโฉนดที่ดินนะคะ ลองเทียบกันดูในระยะเวลาสิบปีคิดว่าอะไรที่มันจะเติบโตได้ดีกว่า เติบโตได้ดีกว่าหมายความว่ากำไรได้ดีกว่านะคะ เพียงบางทีมันก็เทียบกัน เป็นตัวเงินก็ค่อนข้างยากเนาะ แล้วถ้าเราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะง่ายหน่อย แต่ว่าโอเคมันมีปัจจัยหลาย ๆ ปัจจัยในการที่เราจะไปเทียบ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ การซื้อที่ดินอ่ะเว้นเวลาที่เราจะแปลงเป็นเงินอ่ะ บางครั้งมันอาจจะไม่ง่ายเท่าแปลงเป็นเงินเหมือนทองเนาะ เพราะทองเราไปเข้าร้านทองเราก็สามารถได้เงินมาแล้ว แต่ว่าที่ดินเนี่ยจะแปลงเป็นเงินเนี่ยอาจจะถ้าเกิดขายเนี่ยอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ว่าถ้าจะให้เร็วบางทีมูลค่ามันอาจจะไม่เท่ากับ ราคาจริงก็ได้ค่ะนั่นก็คือเป็นการเปรียบเทียบซึ่งแต่ละแบบเนาะก็ เราก็เลยแบบว่า อยากจะให้ทุกคนนะคะ คนไหนที่เคยสะสมทองก็อยากให้มาสะสมที่ดินด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าที่ดินก็มีกำไรได้ไม่แพ้ทองเหมือนกันนะคะ ในระยะยาวเนาะก็นี่แหละค่ะเป็นจุดประสงค์หนึ่งที่ทำให้เรามาเลือกที่ดินแบ่งขาย แล้วก็วัตถุประสงค์อันที่สี่ที่เราเลือกอีกแบบหนึ่งก็คือว่า ปัจจุบันน่ะเนื่องจากผู้คนเนี่ยจำนวนจำนวนคนจำนวนประชาชนเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะทุกคนก็จะมีแต่งงานมีลูกมีหลานหรือคนไหนที่มีลูกมีหลานมีแล้วก็อยากจะต้องมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองแต่คราวนี้ที่อยู่อาศัยอะค่ะมันไม่ได้เติบโตที่ดินมันไม่ได้งอกใหม่เหมือนคนที่สามารถเกิดใหม่ได้ถูกไหมคะที่ดินมันมีอยู่จำกัดแต่การที่ที่ดินมีจำกัดเราจะทำให้ที่ดินมันมีสำหรับผู้คนที่เติบโตที่มีจำนวนมากขึ้นได้ก็โดยการแบ่งจากแปลงใหญ่มาเป็นแปลงย่อยนะคะก็คือจากแปลงหนึ่งไร่ก็มาแบ่งเป็นร้อยตารางวาหรือจากแปลงร้อยตารางวาก็มาแบ่งเป็นห้าสิบตารางวาแบบนี้ค่ะนี่ก็เลยทำให้เรามองถึงความต้องการของผู้คนในอนาคตหรือความต้องการของ ผู้คนที่ต้องการที่อยู่อาศัยที่มากขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าโอเคจะขนาดของแปลงเนี่ยจากมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของจำนวนผู้คนที่มากนักนะคะเราก็เลยต้องเป็นตัวกลางในการที่จะสามารถทำให้ แต่ละคนสามารถซื้อที่ดินได้ สามารถที่จะเป็นเจ้าของที่ดินได้ เป็นเจ้าของโฉนดได้อะค่ะ ก็เลยนี่แหละค่ะเป็นเหตุผลหลักๆที่เราให้เรามาซื้อที่ดินแบ่งขายนะคะ หลักๆแล้ว <laughs> ก็อยากจะย้ำนะคะว่าเราอ่ะเป็นเอ่อเป็นตัวกลางในการที่ทำที่ดินแปลงใหญ่ให้มันเป็นแปลงเล็ก เพื่อจะให้ลูกค้าที่มีกำลังที่ไม่มากสามารถเป็นเจ้าของโฉนดได้ เป็นเจ้าของที่ดินได้นะคะอยากให้ทุกคนมีโอกาสที่เป็นเจ้าของที่ดินสักแปลงนะคะ เราจะเห็นความสุขที่เราได้เป็นเจ้าของที่ดินหนึ่งแปลงเนาะ เพราะว่าพอเราเป็นเจ้าของที่ดินหนึ่งแปลงเนี่ยมันสามารถแปลงเป็นมูลค่าได้หลายแบบ ไม่ว่าจะทำบ้าน ไม่ว่าจะทำสวน หรือว่าจะเก็บเอาไว้เพื่อความสุขส่วนบุคคลก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของ ของของการที่เรา จุดประสงค์ของการเราทำที่ดินแบ่งขายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งวัตถุประสงค์ข้อที่ห้ามากไปกว่านั้นก็คือว่าจริงๆเป็นคนชอบพัฒนานะคะ ชอบพัฒนาชอบเห็นการเจริญเติบโต ชอบเห็นการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นนะคะที่ดินหนึ่งแปลงถ้าเกิด ไม่มีใครสักคนที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงเขา ไม่มีใครสักคนที่จะมาพัฒนาเขา ที่ดินแปลงนั้นมันก็จะอยู่ในสภาพเดิม ธรรมชาติก็จะสร้างสรรค์ให้เขาเอง ซึ่งมันไม่ได้ทำให้มัน มีมูลค่าที่มากขึ้นในระยะเวลาอันสั้นนะคะ เราก็เลยถือโอกาสให้ตัวเองอะค่ะเป็นคนกลางในการที่จะพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่า พื้นที่รกร้างตรงนี้ค่ะ ให้มันมีสีสันมากขึ้น ให้มันมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นจากการที่มีคนเข้าไปอยู่อาศัย จากการที่มีคนเข้าไปทำประโยชน์ที่มากขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็เลยเป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งในการที่ชอบ ที่จะซื้อที่ดินมาแบ่งขายนะคะ อย่างแปลงนี้ อืมแป๊บนึงนะคะขอโทษทีค่ะ เอ่ออย่างแปลงนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็ถือว่าเป็นที่รกร้างนะคะ ที่รกร้างคือไม่มีใครทำอะไรมาระยะเวลานานเนาะก็จะมีหญ้า มีอะไรเกิดขึ้นที่มันสเปะสปะอะค่ะ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ พอเรามาเจอแปลงนี้เราก็เห็นว่าอ๋อโอเค ตรงนี้มันไม่ได้ไกลจากทะเลมากนัก ไม่ไกลจากหาดแม่ลำพึงมากนัก แล้วก็ประกอบประกอบกับบรรยากาศบริเวณนี้ค่ะ ก็ถือว่าได้รับอิทธิพลจากลมทะเลโดยตรงนะคะ แม้ว่ามันจะมีต้นไม้ใหญ่ที่น้อยไปหน่อยนะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่าถ้ามีลูกบ้านมาซื้อไปแล้วเนี่ยเขาก็จะปรับปรุงพื้นที่ของเขาให้มันมีต้นไม้ ให้มันมีความเขียวชอุ่มที่มากขึ้น มันก็จะทำให้บรรยากาศตรงเนี้ยมันดีมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกัน แต่เราแค่เป็นเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ เป็นบุคคลแรกที่จะทำให้มีมีเจ้าของรายใหม่มาจับจอง แล้วก็สร้างความเขียวชอุ่ม สร้างความอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ต่อจากเราอีกทีนึงค่ะ ก็นี่แหละค่ะเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงชอบซื้อที่ดินมาแบ่งขายนะคะ เพราะว่า จริงๆปัจจุบันเนี่ยคนทำโครงการก็เยอะ คนที่แบบเป็นนายหน้าก็เยอะแล้วนะคะ แต่ว่าคนที่จะ พัฒนาที่ดินที่มันเป็นรกร้างว่างเปล่าหรือเป็นที่ดินที่มันต่ำที่ดินที่มันไม่สวยงามให้มันเป็นที่ดินที่พร้อมให้จับจองเป็นที่ดินที่พร้อมสร้างบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีน้อยเนาะเพราะว่า อาจจะมีเยอะอาจจะมีเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าลักษณะที่เป็นเหมือนตัวเรนูเองอ่ะคิดว่าน่าจะไม่มีใครอยากจะทำอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนเนาะเพราะว่าคำว่ายุ่งยากหมายความว่าไหนจะต้องมาถมไหนจะต้องมาขยายน้ำขยายไฟเข้ามาค่ะบางทีเขามองว่ามันเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มันเป็นงานจุกจิกอะค่ะก็ เขาก็จะไม่ค่อยมีใครมาลุยแบบนี้เนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้มาเห็นสภาพจริงเราได้มาเห็นความเปลี่ยนแปลงเราได้มาพัฒนาด้วยตัวเราเองอะเราจะมีความภูมิใจมากกว่าดีใจมากกว่าเวลาที่ลูกค้ามาแล้วลูกค้าเขาแบบเออเป็นแปลงแรกที่เขาซื้อเป็นแปลงแรกในชีวิตเลยนะที่เขาซื้อเราจะรู้สึกดีใจมากค่ะยิ่งทำให้เขา มีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นเจ้าของต่อจากเราอะค่ะเราก็จะยิ่งทำให้เรา ชอบงานนี้มากยิ่งขึ้นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของการแบ่งที่ดินขายของตัวเรนูเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ที่ดินแปลงเล็กในเขตในเขตบ้านฉาง หรือในเขตบ้านเพนะคะก็ติดต่อเรามาได้นะคะแปลงนี้อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ใช่ขนาดร้อยตารางวาอาจจะต้องมากกว่าร้อยนะคะเพราะว่าเนื้อที่รวมแปลงนี้ของเราอะอยู่ที่สิบเอ็ดไร่ พอเป็นสิบเอ็ดไร่แล้วเนี่ยก็มันต้องใช้ การแบ่งที่ค่อนข้างแบบ ที่เป็นแปลงใหญ่พอสมควรนะคะเราจะทำแปลงห้าสิบร้อยไม่ได้ค่ะเพราะว่าเพราะว่าพอเป็นแปลงเล็กมากนักพอเป็นจำนวนแปลงที่มันมากกว่าแปดอะค่ะมันก็จะไปทำมันก็จะทำให้เรามีต้นทุนในเรื่องของการจัดสรรที่มากขึ้นนะคะก็จะไปกระทบกับราคาที่เราจะขายให้ลูกค้าเราไม่อยากให้มันกระทบมากนักสำหรับราคาที่ลูกค้าจะจับต้องได้หรือลูกค้าที่จะมาซื้อจากเราค่ะเราอยากให้ลูกค้าเห็นแล้วมีความคุ้มค่าตั้งแต่ตอนซื้อค่ะทำให้บางสิ่งบางอย่างที่เราตัดต้นทุนออกไปได้เราก็จะตัดนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ ที่ดินมันมันสวยน้อยลงนะคะเพียงแค่เราทำให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่เรากำลังจะมอบให้กับลูกค้าเท่านั้นเองเนาะก็นี่แหละค่ะเป็นเรื่องของการแบ่งนะคะเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นสภาพก่อนที่เราจะปรับปรุงเนาะแต่ว่าบังเอิญว่ามันค่อนข้างจะแย่ไปหน่อยแย่ไปหน่อยหมายความว่าไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่ามันปรับไม่ได้นะคะมันปรับได้ค่ะเพียงแต่ว่านะตอนนี้สภาพมันก็ค่อนข้างจะจะรู้สึกว่าถ้าทุกคนมาเห็นทุกคนอาจจะรู้สึกเหมือนเอ้ยเราเราจะมาอยู่ตรงนี้ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมีผู้รับเหมาอะค่ะมาเริ่มถมดินให้กับเรานะคะมาเริ่มมาเริ่มถมดิน วันนี้เป็นวันแรกที่ผู้รับเหมาจะเอาดินมาลงค่ะเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสัก สองสาม วันให้ให้ระดับมันได้ก่อนให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างของแปลงที่ดินก่อนเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูอีกทีนึงนะคะแต่วันนี้คือเนื่องจากขอบเขตของแปลงมันยังไม่ชัดแล้วก็แล้วก็เรายังไม่เห็นว่าเพื่อนบ้านเราเป็นแบบไหนเป็นเป็นเหมือนเราหรือไม่อะค่ะเพราะว่าเราดูจากผังรวมเรายังไม่เห็นสภาพความเป็นจริงมากนักนะคะก็เลยยังไม่ได้โชว์ให้เห็นแต่อันนี้ก็ค่ะก็จะเป็น รอบๆมองระยะไกลแล้วกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอเราทำให้สวยทุกคนจะเห็นว่าเออกว่าที่ที่ดินหนึ่งแปลงที่นูนทำมาแบ่งขายเนี่ยมันไม่ใช่ เราเอาสภาพเดิมมาทำเนาะเราต้องปรับสภาพเดิมให้มันดีก่อนก่อนที่จะมาเสนอให้ลูกค้าค่ะให้ลูกค้าได้ตัดสินใจด้วยตัวเขาเองหลังจากที่เห็นสภาพที่เราปรับปรุงให้แล้วแล้วก็นะคะจะได้จะได้ลูกค้าก็จะได้มั่นใจได้หรือว่าถ้าลูกค้าเห็นแล้วไม่ไม่สบายใจก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงอยากให้เห็นตอนที่สวยงามไม่อยากให้เห็นสภาพแรกเพราะถ้าเห็นสภาพแรกทุกคนอาจจะถอดใจก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าสภาพแรกมันอาจจะไม่ดูสวยหรูมากนัก ซึ่งมันเป็นปกตินะคะการที่เราซื้อที่ดินมาแบ่งขายเนาะถ้าเราไปซื้อที่ดินที่มันสมบูรณ์แบบที่ดินที่มันมีถนนมีไฟฟ้ามีประปาเรียบร้อยแล้วอ่ะบางทีราคามันจะจับต้องไม่ได้เนาะราคาจับต้องไม่ได้หมายความว่า สมมุติว่าเราดูเป็นพีระมิดใช่ไหมคะ พีระมิดมันก็จะแบบมีปลายที่แหลมเนาะถ้าเราไปเลือกที่ดินที่มันสมบูรณ์แบบไปเลือกที่ดินที่มันพร้อมสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยจำนวนลูกค้าก็จะน้อยยิ่งขึ้นน้อยไปน้อยไปน้อยไปซึ่งจำนวนลูกค้าที่น้อยๆด้านบนนะคะลูกค้าก็จะมีตัวเลือกที่เยอะมากขึ้นเพราะเขามีความพร้อมในการที่เขาจะซื้อทำให้บางทีเราก็จะใช้เวลานานในการที่เราจะขายแต่ถ้าเรามองที่ฐานพีระมิดอะค่ะคือหมายความว่าลูกค้าที่ฐานเนี่ยมีลูกค้าประมาณปริมาณเยอะกว่า แม้ว่าปริมาณเยอะอะค่ะเขาอาจจะมีข้อจำกัดนู่นนี่นั่นแต่ว่าด้วยจำนวนลูกค้าที่เยอะอะค่ะเราก็จะมีโอกาสที่เจอลูกค้าได้เยอะเหมือนกันนะคะเราก็เลยเลือกที่เราจะ เลือกลูกค้าที่อยู่ฐานพีระมิดมากกว่าแล้วก็ที่ดินที่เราเลือกค่ะก็จะไปเลือกที่ดินที่เป็นราคาที่ฐานพีระมิด ของเราอะค่ะสามารถเลือกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็เลยทำให้เราต้องไปเลือกในทำเลที่เราพัฒนาได้เราสร้างได้แล้วอนาคต ห้าปีสิบปีหรือในระยะสามปีห้าปีอะค่ะ เขา คือลูกค้าของเราเนี่ยได้กำไรจากสิ่งที่เราเริ่มต้นให้นะคะนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการที่เราเลือกที่ดินแบ่งขายค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากเพจไว้ด้วยนะคะว่าเพจนี้ทำเรื่องเกี่ยวกับที่ดินแบ่งขายเป็นหลักส่วนการขายบ้านขายที่ดินที่เป็นแปลงอื่นๆเนี่ยก็เป็นงานเป็นงานที่เราถนัดด้วยเช่นเดียวกันเป็นงานที่เรากำลังจะฝึกฝนตัวเองด้วยเหมือนกันว่าเราจะต้องเข้าถึงลูกค้าให้ได้เราจะต้อง เข้าใจลูกค้าให้ได้ว่าลูกค้าที่มาซื้อที่ดินในแต่ละแบบบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาเป็นแบบไหนชอบแบบไหนแล้วมีส่วนไหนบ้างที่เราจะช่วยให้เขาได้ ได้ได้สิ่งที่เขาคาดหวังไว้นะคะประมาณนี้เนาะก็เป็นเป็นวัตถุประสงค์ของเพจเองนะคะ <laughs> วันนี้ก็เจอกันในช่วงบ่ายๆเออในช่วงกลางวันแดดร้อนๆหน่อยนะคะเพราะว่าเรามารอผู้รับเหมาที่จะเอาดินมาลงอะค่ะผู้รับเหมาก็กำลังจะ กำลังจะเคลียร์พื้นที่นะคะเดี๋ยวมีโอกาสเราก็คงได้มาคุยในเรื่องของการถมดินด้วยอีกอีกประเด็นหนึ่งนะคะเพราะว่าแปลงนี้ที่เรากำลังจะเริ่มอะค่ะเป็นแปลงที่เราจะต้องถมดินด้วยเหมือนกันเราก็ติดต่อหลายฝ่ายเหมือนกันกว่าที่เราจะได้ผู้รับเหมารายนี้นะคะก็เลยมีประสบการณ์ตรงเนาะจริงๆการถมที่เรามีประสบการณ์มาหลายแปลงแต่ว่าตรงเนี้ยตรงบ้านเพตรงเนี้ยค่ะเป็นพื้นที่ใหม่เป็นคงเป็นพื้นที่ใหม่ที่เรามาเริ่มมาทำครั้งแรกอะค่ะมันก็จะมีสิ่งใหม่ที่เราต้องเรียนรู้เหมือนกันจากผู้รับเหมาด้วยแล้วก็จากพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็ จะได้มีโอกาสมาแชร์ให้กับลูกเพจเราได้รับทราบด้วยเหมือนกันนะคะว่าก่อนที่เราจะถมดินนะเราต้องคุยอะไรบ้างเราต้องรู้อะไรบ้างเราต้องเคลียร์อะไรบ้างนะคะไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ทุกคนกลัวนะคะแต่ให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะอะไรอาจบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราเราก็มาแชร์หรือเป็นสิ่งเป็นสิ่งเดิมที่เราเคยรู้มาก่อนแต่มันต่างจากสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาเราก็จะมาแชร์ด้วยเช่นเดียวกันหรือท่านไหนที่มีประสบการณ์ที่มากกว่าก็แนะนำเราได้เช่นเดียวกันนะคะไว้เราเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็ มีประสบการณ์ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะก็ฝากติดตามเพจด้วยนะคะมีอะไรแนะนำเราก็ยินดีรับฟังเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ